สวัสดีครับพี่ก้อยครับ
สวัสดีค่ะโค้ชบูสวัสดีค่ะนักลงทุนก็พี่มีอัปเดตในส่วนของตัวรายได้เดือนพฤศจิกาของ BDMS นะคะ
ครับผม
แล้วก็เรื่องเก่าเรื่องเกี่ยวกับพวกน้ำท่วมที่กรุงเทพหาดใหญ่นะคะซึ่งในในทิศทางของตัวรายได้พฤศจิกา ยี่สิบเอ็ด วันที่เขาเห็นตัวเลขเนี่ยต้องบอกว่ารายได้เติบโตอยู่ในระดับประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถือว่ายังคง
อืม
เป็นการเติบโตได้ต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเดือนตุลานะคะแล้วก็ปัจจัยที่ทำให้รายได้เติบโตได้ดีต่อเนื่องเนี่ยก็จะมาจากเรื่องของตัวคนไทยเลยโดยเฉพาะเครือข่ายโรงพยาบาลในต่างจังหวัดนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอันเนี้ยส่งผลให้ภาพรวมของตัวรายได้เนี่ยถือว่ายังคงเติบโตได้ต่อเนื่องนะคะต่างชาติก็ยังโตในอัตราที่ใกล้เคียงกับเดือนตุลานะคะที่ระดับประมาณสัก
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ของ BDMS เนี่ยก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะสัดส่วนรายได้อยู่ที่ราวๆประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะความเสียหายเนี่ยก็คืออยู่ในระหว่างการประเมินความเสียหายนะแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นบริเวณพื้นที่ชั้นหนึ่งกับอาคารจอดรถด้านหลังนะคะซึ่งประกันโรงพยาบาลเนี่ยมีการทำประกันแบบ all risk ไว้นะคะทางผู้บริหารก็มองว่าณปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างในการฟื้นฟูแล้วก็ตรวจสอบประเมินความเสียหายนะแต่ว่าภาพรวมของตัวเครื่องมือทางการแพทย์สำคัญสำคัญเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะอยู่ชั้นสองขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงในเรื่องของตัวผลกระทบน้ำท่วมเนี่ยยังมองว่าจำกัดนะบวกกับเรื่องของการทำประกันแล้วก็ประมาณสักกลางเดือนธันวาคมนี้ค่ะก็น่าจะกลับมาเปิดรับบริการผู้ป่วยได้ตามปกตินะจากโทนของที่เรามีการอัปเดตรายได้ต้องบอกว่าเรามองบวกนะต่อทิศทางรายได้ใน
ครับ
quarter สี่ถ้าเราดูตุลาพฤศจิกา ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย Q to date รายได้โตเฉลี่ยประมาณ
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ต้องบอกว่าดีกว่าตัวเลขในตัวประมาณการของรายได้ quarter สี่พี่ที่พี่คาดว่าโตอยู่ในระดับประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็อาจจะทำให้แนวโน้มกำไรทั้งปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยดีกว่าเป้าหมายของบริษัทที่คาดไว้ว่าจะโตอยู่ในระดับประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สิ่งที่จะเป็น upside อีกด้านหนึ่งของ BDMS เนี่ยพี่มองว่ามาจากเรื่องของตัวการบริหารต้นทุนกับค่าใช้จ่ายนะรวมทั้งเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่จะเกิดขึ้นในช่วง คิว สี่ นะคะซึ่งถ้ามีประเด็นเนี้ยเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยโอกาสที่กำไรใน quarter สี่เนี่ยจะจะดีกว่าที่เราคาดไว้เนี่ยมีความเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยพี่ยังไม่เห็นความเสี่ยงต่อกำไรสุทธิในปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยยังคงมองว่ากำไรจะโตได้อยู่ในระดับประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะจากการฟื้นตัวของรายได้เนี่ยอัตราประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะก็โดยรวมยังคงคำแนะนำซื้อนะสำหรับตัว BDMS Target Price ยี่สิบเก้า บาทแล้วก็ยังเลือกเป็นหุ้นเด่นของกลุ่มโรงพยาบาลค่ะ
ครับ น่าสนใจนะครับ BDMS ผมว่าดูชาร์ตที่พี่ก้อยเอามาเนี่ย ผมว่าแบบเป็นแบบ สุดเป็น chart of the day ได้เลยนะครับ ดูปีที่แล้วนะ quarter quarter สามเนี่ย ยอดรายได้ให้โรงพยาบาลเนี่ยเด่นมาก แล้ว drop ลง quarter สี่นะ ปีนี้เห็นไหมครับว่า สี่ เนี่ยเร่งขึ้นไปจาก quarter สามอีกนะครับ นั่นหมายความว่าไอ้โรคโรคเอ่อโรคระบาดที่มันเหลื่อมกันเนี่ยมันส่งผลบวกจริงๆนะครับ แล้วต่างชาติกลับมาด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่รวม top up ในฝั่งของกัมพูชานะ ถ้ามันมีสถานการณ์คลี่คลายแล้วกลับมาเนี่ย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ของรายได้ top up เพิ่มเติมอีกนะครับ บวกเรื่องต้นทุนที่พี่ก้อย mention ผมว่าน่าสนใจนะครับ สรุป BDMS ไว้ประมาณนี้นะ อยู่ในโซนลงทุนท่านไหนลงทุนกลางยาว ผมว่าวาง position แถวเนี้ยยังสบายใจอยู่พอสมควรนะครับ วันนี้ขอบคุณข้อมูลจากพี่ก้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ